บัดนี้สำเนื้อเป็นหน่วย
ขัวนี่ว่าอันเฮ็ดต้องเฮ็ดทุกปีว่ะขัวนี่
แก้วดวงประเสริฐเมืองลาวแทนา
อ๋อ
เลี้ยวเบิ่งห้องห้องเสือทั่วดินแดนดาว
ตุกได้กินอีก
กวางภาษาสาวเสือดีเจอสมเสือน
แม่นอัน
เสียงใส่โยคึกคืนดินฟ้าวันไหว
แม่นบ่ ประเทศเวียดนามแม่นบ่
แทนา
อู้เขาเจ้าก็เฮ็ดให้คือบ้านเฮาเนาะ
ไปฮอดบ้านเชียงเขืองก่อน
อ๋อฮอดเชียงเขืองก่อน
บ้านเชียงเขืองฮอดเวียดนาม
แม่นอันนี้เป็นบ้านด่านเนาะทางเขตนี่ก็คือจะเป็นของลาวฝั่งนั้นก็จะเป็นของเวียด ของเวียด
คือมองเห็นเวียดนามเลยเลย
แม่นเขาเห็นเวียดนาม
แปลงล่าเลยได้นี่นะ
แม่น นี่สบายดีทุกคนอีกเทื่อนึงเนาะอันนี้เส้นทางที่เราจะไปอ่ะ จะไปทุ่งนาเนาะจะไปทุ่งนาอยู่เมืองแอดเนาะ ช่วงนี้จะเป็นหน้าหน้านาแซงเนาะทุกคน ถ้าเป็นอ่าภาษาไทยเอิ้นนาปังบ่
แม่นนาปัง
นาปังเนาะแต่ว่าภาษาลาวเอิ้นนาแซงก็คืออันนี้ก็คือเส้นทางที่จะไปเนาะก็ค่อนข้างแบบว่าโอ้โห ทุ่งนาใหญ่เลยทุ่งนากว้างแล้วก็แถมอ่าเป็นตีนแถมอยู่ใกล้ตีนภูอีกแล้วก็อากาศกับโมหนาวหลายเนาะอยู่อยู่เสียงคอเนาะเอ้ยอยู่เมืองแอดเนาะฮ้อนเลย
ฮอดเวียงเลย
ฮ้อนเขาอยู่เวียงเลย
บ่ได้เบิ่งอันอุณหภูมิเมืองนอกว่าเท่าใดดอก
นี่ นี่ ทุ่งนางามแฮงเดี๋ยวมื้อแลงเขาสิพาทุกคนไปเบิ่งตลาดแลงนำกันเนาะแต่ว่าอันนี้มาเบิ่งอ่า อันนี้ก่อน โอ้โห ทุ่งนา ถ้านาปีก็คือเขาเขาคือเส้นนาปี
ออกมานี่ก็ได้
อ้าว เขาก็อยู่นี่ตัวนี้เมื่อกี้นี่
ก็ไปเฮาคามตัวไว้
เขาคือโบย่างขึ้นมาเลยวะ แค่สิ่งย่างมาแล้วก็แล้วปะวะ นี่ทุกคนงามแฮงเขากำลังเขากำลังตั้งต้นเนาะ บ่ถึงขั้นแบบอันใหญ่แฮงกำลังตั้งต้น นี่
อันนี้สงสัยไปเอาไข่หมดเลย
เดี๋ยวไข่หมด นานี่ก็มีหลายเจ้าเนาะเบิ่งจักเขียง
สงสัย
เบิ่งจักเขียงนาป้าพี่พี่พี่ พี่
แฮะครัวที่ครัวที่เฮายืนอยู่
เออขวดที่เรายืนอยู่เดี๋ยวเรามาจอดแถวนี้แล้วเราสิลงย่างเบิ่งเข้าเบิ่ง
ลงบ่ได้สิ
ฮะ ยืนแถวนี้ก็ได้ เขาแจนั้นเบิ่ง
เข้าบ่ได้ออกบ่ได้ออก
ออกได้นี่นี่นี่เข้านี่ดิ
เออนี่นี่นี่เข้าได้
เออ โอ้เป็นนาคันใดแท้เนาะ
หน้าคันได
เบิ่งจากการดำนาถือว่าดำห้างอยู่เด้นี่ เขาดำนาห้างอยู่แสดงว่าเข้างามเลยนี่ดำนาห้าง นี่ มองนี้เพิ่นแบบมันเป็นตะเลยนะเพิ่นก็ต้องปลูกมะกล้วยใส่เพื่อกันบ่ให้ดินเจือน นี่ ชิว พี่ นี่ป้า งามแฮง โห สุดยอดเลยทุกคน อันนี้เป็นนาแซงแล้วทางนั้นก็อันนั้นจะเป็นหนองเนาะเป็นหนองเป็นหนองปลาอันนั้นเป็นหนองปลาเป็นทุ่งเพียงบักกว้างๆทุกคนเบิ่งนี่
เออ
อ๋อ
อ๋อวัดบ้านนาฮะ
เออ
แล้วโตบัดอยู่อีนี่เด้
ฮะวัดเด้อ
บัดอ่านบัดทางมาอีนี่นะ
วัดนี้
โดย
วัดบาทเมืองแอด
วัดบ้านเมืองแอดเอออันนี้นาแซงไงเนาะ
เออ เออ
นาปีก็เฮ็ดว่ะ
เออเฮ็ด
โอ้ทางนาปีนาแซง
แจ้ง
บ่ได้เสื้อปุ้ยว่ะพ่อ
ปลูกไม้สัก
ได้เสื้อปุ้ยบ่นาน
ฮะ โอ้เสือโอ้
เซยเนาะ
เออ เขาไปซื้อนี่บ่ได้บ่ได้กิน
บ่ได้กินเนาะ
เออ
ได้ก็ได้น้อย
อืมใส่ใส่ใส่ปุ๋ยมากค่ะเลยเนาะ
จำเป็นได้ซื้อ เออปุ๋ยมากปุ๋ยเหลิงปุ๋ยเหลิงก็ซื้อปุ๋ยมากก็ซื้อแต่หากซื้อน้อยปีนี้ปุ๋ยแพง
อืม โอ้ปุ๋ยแพง
โอ้ปุ้ย
ปีนี้อันเดอร์กระแพงเนาะปีนี้เนาะ
ปีนี้อันนี้ก็แพง
เออ
น้ำมันกระแพงอันเดอร์กระแพงเนาะ
นำโควิดเนาะ
เออ
สิไปส่วนว่ะ
ที่เมืองนอกเหนือนี่
เออมานอกเนื้อนี้
โอ้ ลูกเรือมากลูก
ใจเด้อ
ลูกซำเหนือ
ลูกมา อันนี้มาที่สำเหนือลูกมาแต่เวียง
เออ
<laughs> มาเที่ยว
มาเที่ยว
งามมาเบิ่งทงนา
เออตรงหน้าโอ้
เฮ็ดเป็นพักเป็นพักลงเลยเนาะ
ดำได้กี่เดือนเลยพอนี่
ฮะ
ดำหน้าได้กี่เดือนเลย
โอ้ได้เดือนแล้วเดือนป้ายแล้ว
เดือนปลายแล้วเนาะ
เดือนปลายเนาะเข้าตอน
เดือนป้าย
ประมาณเดือนเดือเกี่ยวซ้ำนี่
เดือนเดือนห้า
เดือนห้าเกี่ยว
เดือนห้าเออ
เอาเดือนห้าเกี่ยวเจ๊กะเกี่ยวแล้วแล้วก็ตกกาดำนาปีต่อเลย
เออ
แต่บ่ได้พักได้เซาเฮ็ดแต่ให้แต่นาเนาะ
เออเฮ็ดหน้าแล้ว ว่าป่านนี้ อันนี้เขาเอิ้นเมืองแอดเนาะ
อืมเมืองแอด
เมืองแอด เขาระเบิดให้ได้เฮ็ดแต่หน้านี้
อืมเฮ็ดแต่นาเนาะ
เออ
อืม
เดี๋ยวหน้ามั่วเฮ็ดหน้าแซงเดี๋ยวหน้าแซงเฮ็ดหน้ามั่ว
อืม
เฮ็ดแต่หน้านี้
ส่วนหลายอาชีพคนอยู่บ้านนี่เฮ็ดแต่ให้แต่นาหมดเนาะ
เออเฮ็ดแต่หายแต่หน้าเนี่ยพวก
กสิกรเนาะ ขายมังใหม่
ค้าขายมันก็น้อยดอก
อันนั้นนี่เด้คันถ้าเฮ็ดนาสิแล้วเอาไปขายวะ
เออเขาเลือกก็ไปขายเขาเลือก
ไปขายเสือส่งออกเวียดพุ่นวะ
เออสุดหลายเนี่ย เขาไกลหน่อยนี่ส่งออกเวียด
โอ้อันนี้ข้าวไก่น้อยบ่นี่
อันนี้บ่แม่นแล้วอันนี้เขาเป๊ะแล้วอันนี้นะ
ข้าวเป๊ะโอ้
ขนาดแซ่กันซื้อเขาเป๊ะเบิด
อ๋อนาแซงปลูกข้าวไก่น้อยบ่ได้
อ๋อ
เออซื้อเขาไกลหน่อยบ่ได้
ต้องไป
มีแต่นาปี
หน้ามั่วหน้า
นาปี
เท่านั้น
มั่วยังซื้อเขาไกลหน่อย
โอ้คันถ้าข้าวไก่น้อยแล้วส่งออกเวียดเนาะ
เออ
นี่
อืมอีกอีกจากนี้ไปไปเวียดนี่ไกลบ่อีกจากหลักนี่
ยังสิบสองลัก
อ๋อสิบสองหลักก็บ่ไกลตัว
สองละ บ่ไกล
อ๋อเดี๋ยวมื้อเขาต้องไปแล้วบ่วะ
เออนี่นี่ไปทางนี้ข้ามขวดนี่
ไปด้านไปด้านอันเดอไปไปฮอดนี่เพิ่นเอิ้นด้านเด้อ
ใกล้ครัวในเมื่อหน้าหาเนาะด้านเมื่อบานรูเมื่อ
นะคะ
บ้านโชคบ้านแพ้เมื่อโอ้ยโตโตเมื่อจำเวียด
โอ
อืม
้
เขาเอิ้นด้านชายแดนอันเดียวว่าไปทางนี้
ด้านชายแดนกับบ้านดานแล้วบ่
ด้านด้านบันด้านเนาะ
เออ
ด้านบ้านด้านเนาะเป็นด้านประเพณีว่ะ
ด้าน เออ
ด้านประเพณีอยู่
ด้านประเพณีแม่นบ่บ่แม่นด้านท้องถิ่นว่ะ
ด้านประเพณี
เออประเพณี
ประเพณี
ประเพณีหรือท้องถิ่นเอาดีๆ
เอาดีๆว่าเทียนมาที่เทียนมาคือลืมแล้ว
เป็น
ขอบใจเด้อพอเด้อ
ขอบเจอเด้อพ่อตู้ บ่ฮู้ว่าสำเนียงเพิ่นเอิ้นพ่อตู้เอิ้นว่าแนวใด
พ่อเฒ่า
พ่อเฒ่า อยู่ภาคกลางเอิ้นพ่อตู้นี่งามแฮง หลังจากที่เราไปเบิ่งทุ่งนามาเนาะพวกเราสองคนก็คืออีกสิบสองลักมันจะฮอดด้านด้านบ้านด้านอีหยังก่อน
ด้านนั่นท้องถิ่นบ้านด่านเชียงเขือง
ด้านท้องถิ่นบ้านด่านเสียงเขื่องตอนสมัยเรียนนะพวกอูกับตุ้งนี่เรียนการค้าเนาะจะได้เรียนเกี่ยวกับวิชาพวกการค้าชายแดนอีหยังอีหยังนี่นะก็คือจะได้เรียนแต่ถามว่าว่าจื้อบ่อื้อ <laughs> ก็คือเวลาที่ไปใส่ก็ต้องมาเพิ่มข้อมูลใหม่คือเก่าเนาะ
บ่ จื้ออยู่แต่ว่ามันแบบคล้ายๆแบบว่าบ่แน่เจอหั้นนะ
เออตอนสมัยเรียนนี่มันมันจะมีวิชาอ่ะการค้าชายแดนเนาะก็คือการ การค้าชายแดนเกี่ยวกับด้านการให้การค้าเกี่ยวกับประเทศนั้นประเทศนี้สินะอันด้านที่เฮาสิไปนี่กะเป็นบ้านด้านเสียงเขืองแม่นบ่เสียงเขืองเป็นเป็นด้านท้องถิ่นบ่แม่นด้านประเพณีเนาะทุกคนเนาะ
แม่ เป็นเป็นด้านท้องถิ่นคือด้านบ้านด่านเชียงเขืองเชียงเขืองมันอยู่ภาคของเซินลา
เออ ภาคของสลาของเวียดนาม
ของเวียดนามส่วนนั้นบ้านด่านหันคือกับเมืองเมืองแอด
โอเค
เอ้ย
แล้วพวกเราสิพากันไปเนาะทุกคนอีกสิบสองรอบ
อีกสิบสอง หลัก
ไป
ไป
ตุกตุกสิครับรถเลยให้อูครับ
ประตูขับก็ได้หรือว่าเธออู้ขับก็ได้เธออู้ขับซะ
เปลี่ยนกันเนาะมาเปลี่ยนกันสนะโอเค
โอเค
เดี๋ยวใส่หมวกกันน็อกก่อนเนาะ เพื่อความปลอดภัย ใส่อ่าผ้าปิดปากก่อนเพราะว่ามันร้อน <laughs> บ่แม่นว่าย้านพยาธิดอก <laughs> มันร้อน
มันฮ้อน
เพราะมื้อนี้เราตัดสินใจนอนนี่นะคะก็เลยสิไปให้มัน
มันทัว
ทั่วเนาะ
ถ้าบ่ทัวไปเทื่อหน้าจะมาเก็บอีก
<laughs> เราสิไปเบิ่งเนาะทุกคนว่าด้านเป็นอะไรปิดเลยเนาะ <laughs> ด้านปิด
นี่ช่วงนี้ปิดแต่ว่าไปเบิ่งเศรษฐกิจแถวอันแถวด้าน
เออไป
มันสิเป็นแนวใดเนาะอืม
ไป ตอนนี้เราก็ฮอดอ่า บ้านลูเนาะ เส้นทางที่จะไปด้านนั่นแหละแต่ก็บ่ฮู้ว่า อ่าอันนี้ไม่เป็นบ้านหมู่บ้านอย่างน่าจะเป็นคนลาวคนลาวเนาะ น่าจะเป็นคนลาวลุ่ม บ่ฮู้ว่าเป็นชนเผ่าอย่างแต่ส่วนหลายอยู่ทางเขตนี่ก็คือที่มีไทยดำไทยแดงเนาะ นี่ อันนี้ก็ห้างคล้ายๆแม่จันเนาะนางสุ่มนมกัน <laughs> หมู่บ้านก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ นี่ อีกประมาณสิบลักเนาะเฮาสิฮอดอ่าด้านบ้านด้าน เสียงเสียงอหย่างก็โตตุกเสียงเขือง บ้านด้านเสียงเขืองด้านเสียงเขืองเนาะ เอ มาทางนี้ก็เป็นนาแซงเนาะ
ทุกคนเนาะโอ้มาหันนี่ได้ละ
นี่ทุกคนเฮามาฮอดบ้านอ่ะอีหยังบ่ฮู้เนาะ
เดี๋ยวเขาไปถามเขา
เฮาเห็นว่าน่าสนใจแฮงแบบ
สุดโหดอ่ะ
มันต้อง มันต้องข้ามน้ำอันนี้ไปสิฮอดอยู่บ่ด่านข่อยเนาะ ฮอดก็บ่ฮอดก็ย่าเด้อ อ้าอีหยังวะ โห น้ำบักหลายเบิ่งอัน อันนี้ แม่น เฮ้เจออีกแล้ว อันนี้ข้ามไปนี่บ้านอย่างนี้น่ะ ฮะ บ้านแพ บ้านบักลาก็อยู่นี่ว่ะ อ๋อ เอ้าแล้วบ้านน้ำขึ้นแห้งๆนี่เห็นเอาเด้อว่ะ โอ้ โอ้โห สุดโหด ข้ามไปข้ามมาทุกมือเป็นบ่
บ่
บ่มีทางบ่มีหนทางข้ามมีแต่ข้ามทางนี้ทางเดียวอ่ะบ้านนะ
เออ มีแต่อัน
เออไม่แต่ข้ามข้ามห้ามข้ามหัวทั้งนั้นเลย
อ๋อขวดน้ำแอดพุ่น ข้ามแต่ว่าขี่รถไก่หน่อยนึงเนาะ
ใกล้
อ๋อ
ป้ามีคนเจอ
โอ้อันนี้มาอาบน้ำ
เมื่อใดนี่
เบิ่ง
นี่รถ น้องก็ว่ะ
อันนี้เป็นบ้านส่วนเผ่าไทยดำเหรอโบแม่นว่ะ
แล้วแต่เนาะ
ไทยแดงว่ะ เอาตัวเองเป็นไทยอันเดียวซันบัดนี้น่ะ โหจักไทยตัวเองอยู่อ่ะ โหอยู่
เฮ้ยก่อนนึงกดลงไหม
อู้ยุ่งยากแหง ป้าทุกคนโคตรมีความยุ่งยากในการเดินทางเลย
การเดินทางอัน
เขาต้องข้ามนี่ไป
อยู่บ้านอันเดอ
บ้านแพนี่แหละบ้านแพนี่
นะครับ
บ้านฮาม
ครับ
บ้านคาม
ไปหาผู้สาว
บ้านคำ
นะครับ
นาคาม
นาคำ
นะครับ
นาคาม นาคามมึง
อัน เดี๋ยวต้องที่ไปหาผู้สาว
ไม่น่าหรอก
ได้บ่ได้บ่
ได้บ่นั่นน่ะ ก็ใจรถแล้วมา
เฮ้ยระบบ พี่เย็ดได้เลยไม่ เล่นโหมดเล่นโหมด
ป้าพี่ฮอตเชือกกาข้างหน้าแหละค่ะขี่รถ
ขวานี่เว้นอันเฮ็ดต้องเฮ็ดทุกปีว่ะขวานี่
เลือกกันนี่ เลือกนี่สองตัว
เออ
อ๋อ
ไม่ใช่ก็มีแบบนี้อีก
ว่าขวาตัวนี้อ่ะต้องต้องได้แปลงทุกปีบ่
เออเดี๋ยวเฮ็ดเอเขาย่องมากอะ
แปลงทุกปีเนาะ
ปีเพราะว่าเขาไปเขาไม่เห็น
โอ้
อ๋อ
เขาเที่ยวไปเขาเรียนทางนี้เลยเขาบอกออกไปทางนั้นหรอ
คนเพิ่นลึงอ่ะเพิ่นย่างมาแบบบ่มีความย้านเลยแต่สำหรับอูนี่ย่างไปนี่ก็ยังรู้สึกย้านแฮง
อันนี้ก็ขาสั้นเท่า
คนฟาดได้บ่ได้บ่
ลงมาแล้ว
เอาดีๆเด้อ
เอาแข่งหนาวดิ
สงสัยไปหาผู้สาวต้อง
คันรถลมนี้
สามสาม
เอาตัวเองก่อน
อ่าไปหาผู้สาวไปเรื่อยเลยอ่า
ไปโรงเรียน
ต้องลุกปืนได้นะ
อาสาเต็ม
เพิ่นไปแล้ว
ไปแล้ว
อันนี้เหือมาติดกับอ่าขัวไว้
โอ้
คักแหงบ้านนี่จะมีจักหลังคาเฮือนหัวเนาะ
หันเคยคอยงามไม่ทันเดินคอยกระจิขึ้นเลย
ย่างไปบ่ตก
งามไหมเหรอ
กล้าบ่
เออ
บ่กล้าบ่
บ่
อืม
ลงหออีนั่นเนาะ
อืม
คำเทลง
โอ้
เปียก
เปียก
เปียกการเปียก
อย่าไปโลเลไปกลับคืนมาไปด้าน
อีกเมืองนึงเปียกเรา
มื้อจังมา
ทุกคน
อ้าวทุกคนนี่เลยเนาะกระทาบ่ออกจากบ้านมาคือจะบ่เห็นหมู่บ้านเนี่ยคือมันจะมีเส้นทางโตเส้นทางที่มาได้อยู่คือไปทางขวาน้ำแอดตัวที่อูกับตุกข้ามมาตัวอ่าที่มันมีทุ่งนาน่ะแต่ว่าเส้นทางตัวนั้นมันจะไกลจากหมู่บ้านแหงเขาเจ้าก็เลยเลือกที่มาจะสร้างขวตัวนี้ลัดลัดออกอ่าลัดลัดออกไปหมู่บ้านเนาะซึ่งเด็กน้อยเขาก็สิข้ามขวาตัวนี้แล้วก็ไปโรงเรียนเนาะมันจังสิบ่ไกลแต่เส้นทางนั้นเป็นเส้นทางรถก็จริงแล้วก็ง่ายก็จริงแต่ว่ามันไกลแฮงนี่อันนี้ก็เป็นน้ำเนาะแต่ว่าอูคิดว่าอูจะบ่ทันข้ามไปเทื่อเนาะมื้ออื่นจังสิมาข้ามมาเนาะเพราะว่ามื้อนี้ตั้งใจสิไปด่านก่อนเนาะแล้วก็สิไปด่านแต่ว่ามื้ออื่นจังสิพาทุกคนมาหมู่บ้านนี้เนาะ <laughs> งามแฮงงามแต่ว่าเบิ่งจากการเก้าผมแล้วคือไทยดำคือเป็นคนไทยดำบ่ไทยดำกับไทยแดงสองอย่างนี่แหละ <laughs> อ่ะตอนนี้ไปด่านก่อน
คนเดี๋ยวนี้น้องอูสังเกตเห็นอันเขาจะต้มเราเนาะ
ต้มเหล้า
โอ้อีแม่ต้มเราอ่ะอีแม่อันนี้แม่นหมู่บ้านนั่นหมู่บ้านไทยดำเหรอ
ต้มเหล้าอ่ะแม่
หวานไทยหลำ
บ้านไทยดำโอ้
โอ้ไทยดำเนาะ โอ้มันต้มเหล้า
เออ
สูเฮ็ดสมอนี่เลยเนาะ
เพิ่นสิเพิ่นสิบ่ให้น้ำอันนี้ฮ้อนเด้เนาะต้ม
ต่ออัน
เออเออ
เหล้าเนาะ เป็นเด้อบ่ให้มันฮ้อนแม่
มันฮ้อน มันเหลือว่ามีอายขึ้นมันเหลือว่าลง
บ่มีอ้ายเฒ่าขึ้นเนาะเออมันน่าสิบ่ได้อ้ายเรา
เออ
ป้าเราไทยดำ
นั่นเอง
อ่า
ขอแพงคลิปเด้อ
สวัสด
สบายดี
เออ
จิ้มบ่ลูก
ฮะ
เป้ยอูซีบังแม่
จิ้มบังเนาะ เนาะ
เออ
เออ
ซิมเหล้า
อืม
ซีบเรา
โอ้ยบ่เอาหลายเด้อบ่เอาหลายเด้อ
โอ้ จิ้มเราให้ทำเลย
ตายตายตาย
เบิ่งอะไรเอาคันว่าบ่
ตายตายตาย
เออ
เอามันบ่ตกหลายเอา
ให้หลายแท้
อันนี้ลูกนะ
คันว่าพาตุกขี่รถล้มนี่บ่ต้องแปลกใจเด้ ตุก ตุกได้กินอีก
เออ เออลูกนี่เออ
โอ้ ตา
ฮะ
เราห้อนห้อนนี่แบบนี้นะวู้
อ่า
สุด
จิ้มบ้าง
เป็นอะไรน้องอู้
เออ
ขม แต่ว่ามันบุปุกแหงตามที่เคยกินตอนที่อยู่อ่ำ เคยกินเหล้าครั้งหนึงตอนอ่ะไปหงสาบุปุกเท่าเหล้าอันนั้น
อืม
เหล้าไทยดำ
อ่า
ซิมมาหนึ่งตุก
เออ
ขอบใจนะเอ็มเนอร์
ขอบเจอได้ไหมเด้อ
เออเออหาวหันเนอะลูกเนอะ
เฮาหันเด้ออยู่ดี
นี่
เออ
มีแฮงเด้
อยู่ดีมี
อ
เออ
แหงอ่ะซิมมาหนึ่งตุก <laughs> คันตุกถ่ายคลิปบ่ได้มือแรงมันตุกเมาเหล้าเด้อ <laughs> ขอบเจอเด้อแม่
เอ
ป้ลาต้มเราเอาไปขายอยู่อันเมืองว่ะ
ย บ่ขายต้มใบเสาอืมพี่น้องเฮ็ดเฮือน
ใบคืนเฮือนมา
เออต้มให้พี่น้องเฮ็ดเทือน
เออ
แม่
อันนี้
เป็นเด้อเป็นเด้อแม่จึงเอาอันนี้มาเซ็น
จากฮีดห้องให้หลังเสียวเหล่าหาเห็นเนี่ยนี่
เออนี่คอ
โอ
เออ
้ลูก
อ่า
ลูกเราบ่เห็นอันบ่เคยเห็นจักเทื่อนี่เพราะว่าแม่ลูกก็ต้มลาวเนาะแต่ว่าบ่เคยได้เห็นอันนี้จักเทื่อ
เออ เออ เออ
อืม
โอ้
อันนี้เอาเราเอาข้าวไก่น้อยเฮ็ดว่าเรานี่
เขาเขาอันนาเขาแปะเฮานั่น
โอ้เอาข้าวแปะ
โอ้เขาแปะ
คิดว่าเอาเราไก่เอาข้าวไก่น้อยเนาะ
อืม
อืมคักเนาะ
อันนี้ยังขึ้นกับบานเนี่ยแม่ บาน บานเด็กกี่ฮอกกายมามันมันเบีย
บ่ฮู้อันนี้เป็นบ้านเด้อบ่ฮู้
นี่วันเบีย
เออมันเบีย
บ้านเวีย
เออ
บ้านเบีย
วันเบีย
คนไทยทำไทยทางเหนือสิออกตัวบอแบบ่ได้ต้องออกเวียเวีย
มันเบีย
<laughs>
แม่
แท้จริงบ้านเบียเด้อทุกคน
อีแม่อันเตือนเด้อ
อัน ซื้อหน่อยซื้อขิน
เออแม่คีน
โอ้แม่คินเออ
แม่คีน พวกลูกสิไปด้าน
เออ
ไปลิ้นด้าน
เออ
ขอบเจอได้ไหมเด้อ
เด้อ
ขอบเจอได้เอ็มเนอร์
เออเจ้าเจ้า
ขอบเจอเอ็ม
อ่า ทุกคนมาก็ได้กินเหล้า <laughs> ไปขี่รถเดินทางต่อนี่ทุกคนเฮามาฮอดบ้านด้านแล้วเนาะ บ่ฮู้ว่าทางอ่า ด้านนี้ไปทางใดแต่ว่า อากาศตอนนี้ฮ้อนเลยฮ้อนคืออยู่เวียงเลย
ฮ้อนจะตับแตก
แต่ว่าอยู่ซำเหนือนี้อากาศแบบนี้บ่ได้ฮ้อนนะ
ได้แบบนี้เพื่อนเราจำนวน
แม่น
เจอสองโซ่
เขตนี้ก็เป็นบ้านที่สงบเสงี่ยบ เงียบเงียบเนาะสะอาดอยู่ในหมู่บ้านนี่
เพื่อนเพื่อนที่เป็นบานนะบานข้างล่าง
อืม
ไปหน้าไปด้านหรือว่าไป
น่าจะเป็นไทยดำส่วนหลายเขาเบิ่งที่กำเก้าเนาะเขาจะพูเนาะมวยผมอะนะ
มันมวยผม
เออบ้านนางเรียน หิวน้ำเว้ยด้านไปทางไหนบัดนี้ขี่ไปซื้อๆเนาะแอบรักษาแค่ปลดปล่อยลอง
โอ้แถวนี้คือแบบเฮ็ดเชื้อเฮ็ดทาน
แม่นเขตนี้ก็คือเป็นเฮ็ดค่านั่งเนาะโอ้นี่ก็เป็นวัดสาธุเออสาธุบุญฮอดยอดถึงได้มา มาตามนี่ก็ส่วนหลายก็สิมีตั้งแต่โอ้อันนี้ด้านฮอดเร็วนี่ทุกคนนั่นคือเวียดนามป้อ
เดดานอ่ะอยู่เด้อนั่นดาน อันนั้นฟองนั่นคือเวียดนามเหรอที่บอกระยะทางประตูออกมา
แม่น เนี่ยอันนี้คือด้าน
โอ
นี่ทุกคนเราฮอดแล
้ ทางมองเห็นเวียด้นามแล้วเด้อยอดดีบ่
วเขาเห็นเวียดนามแล้วแม่นเขาเห็นเวียดแล้วทุกคนเขามาจนถึงเขาฮอดเวียด นี่ก็คือ อ่า บ้านด้านเนาะแต่ว่าเราบ่เข้าไปเนาะเราฮอดแต่นี้ซื่อเนาะเพราะว่า อ่า
ทางฝั่งนั้นคือประตูเวียดนามแล้วเด้อแขวงเซนลา
แม่น นี่ก็มีคนเด้นี่ก็คือแบบว่า อ่า คนอาจจะแบบเข้าออกบ่ได้เนาะแต่ว่าจะมีตั้งแต่อ่าสินค้าที่สามารถไปมาได้ก็คือสังเกตเห็น สังเกตจากเบื้องรถเนาะเบื้องรถขนสินค้า คือรถจักรอะทางทางกะสิมาฮอดแต่หันอันนี้ก็จะเป็นเวียดนามมาด้วยทุกคนป้าตุเข้ามาฮอดชายแดนเวียดเลยนะ
แม่นอันต่อไปหันคือขามขามด้านนี้ไปคือแขวงเซนลาเหรอเด้อประเทศเวียดนามแม่นแบบ
แม่นบ่ ประเทศเวียดนามแม่นบ่
แม่น
อู้เขาเจ้าก็เฮ็ดให้คือบ้านเฮาเนาะ
คันออกไปนั่นน่ะคือไปฮอดบ้านเซียงเขืองก่อน
อ๋อฮอดเสียงเครื่องก่อน
บ้านเซียงเขืองของเวียดนาม
แม่นอันนี้เป็นบ้านด้านเนาะทางเขียนนี่ก็คือจะเป็นของลาวฝั่งนั้นก็จะเป็นของเวียด
เป็นของของเวียดนาม
ของเวียด
คือมองเห็นเวียดนามเลยเหรอได้ทุกคนแขวงเซนลาเหรอได้นี่นะ
แม่นเขาเห็นเวียดนาม แม่น
วู
อ่า
้
คือคนก็บ่ยังบ่ทันด้านก็ยังบ่ทันเปิดเทื่อเนาะทุกคนเฮาบ่สามารถไปฮอดไกลนั้นได้เพราะว่าเออก็น่าจะมีการแบบว่าเครื่องของกดเออห้ามถ่ายนู่นนั่นนี่เนาะแล้วก็อ่า เห็นแต่รถขนสินค้าเนาะคือนี่เนาะคือรถขนสินค้าเนาะแล้วก็น่าจะมีแต่สินค้าที่ข้ามมาได้ไปได้
แม่
แต่ว่าคนคือพวกเฮาก็ยังข้ามไปบ่ได้เทื่อ
อันด้านด้านอันท้องถิ่นเนาะเป็นอันด้านบ้านด้านเป็นด้านท้องถิ่นของเซียงเขือง
แม่น แม่น
สามารถเดินทางได้เฉพาะคนในท้องถิ่นเท่านั้นน่ะเป็นแบบคนในสองประเทศที่สามารถเดินทางข้ามนี้ได้เนาะทุกคนเนาะ
แม่น แม่น แม่นเพราะมันบ่แม่นด่านสากล
มันบ่แม่นด่านสากลถ้าแบบเป็นด่านสากลนี่สามารถเดินเข้าออกได้ทั้งคนทั้งในประเทศและต่างประเทศเด้อทุกคน
แล้วก็ แม่น เฮียนการค้าเฮียนการค้าส่วนอู่ลืม เฮียนซื่อๆเนาะบ่ได้เนาะ ทุกคนเดี๋ยวอูกับตุ๊กขอนั่งซึมซับบรรยากาศคักๆก่อนเดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่ง
งามๆฉัน
อ่า นี่ทุกคนหลังจากไปด้านมาละกะสิพาทุกคนกลับเนาะเขาจะกลับละแต่ว่าเขามาเห็นอันนี้เขาเฮ็ดเสื้อเนาะว้าว
ก็จะเฮ็ดเสื้อนี่
เออเฮ็ดเสื้อเฮ้ยเอาขี้อันนี้มาแต่ใส่วะ อู้ ให้เป็นเสื้อนอนเนาะ เราขอขอจับได้เด้อ บ่แน่นปานใดนะแน่นอยู่เนาะ อันนี้ก็น้ำแอดว่ะน้ำมาว่ะน้ำไปเลยมันคือไหลรวมกันหลาย
น้ำมาติ
อืม
เฮ็ดไปขายอยู่อั่นอยู่ซำเหนือว่ะหรือว่าเฮ็ดไปส่งขายเขา
ไปส่งเขาอยู่อุดมไซ
ไปส่งเขาอยู่อุดมไซเหรอ
โอ้
โอ้ โอ้อันนี้ส่งตาขายต่างขายางผู้ใดทุกคน
สายต่างแขวง ไปลงไปเบิ่งปะ
ไปลงไปเบิ่ง
อันนี้แม่น้ำอย่างก่ออันนี้นั่นน้ำแอดว่ะน้ำมา
มันนำมา
น้ำมา
น้ำมา
คนละสับสนน้ำเลยมันคือว่าไหลรวมกันไหลสาย งงง นี่ หยัด
มือนึง
เขาจะสร้างหลายๆแล้วเขาเฮ็ดไปส่งเพิ่นว่ะ อืมคักเนาะ
แล้วหลายๆลงส่ง
เฮ็ดแล้วเราก็หยิบพร้อมเนาะ
เข้า
อืม
ไข่อันนึงเท่าไหร่นี่เอ้ย
อันนี้นะ
โดย
ไปส่งทุกคนละ
โดย
ส่งทุกคนคนหนึ่งหกสิบพัน
โอ้ผู้หนึ่งหกสิบพัน
หกสิบพันถ้าเอาไปขายอยู่ซำเหนือนี่ได้พื้นหนึงเท่าไหร่
ต้นเนื้อนี่ห้าสิบ
ห้าสิบอ่ะ
โอ้
ก็เฮาก็เอาไปส่งอยู่ว่ะซำเหนือ
สอง
อืม
เออ มื้อนึงนี่เฮ็ดได้กี่ผืน
เมื่อนี้ถามว่ามีคนนี่หลายๆโอ้ฮอดร้อยปลายอยู่
อืม
โอ้มื้อนึงได้ฮอดร้อยปลายเนาะถ้าคนหลายเนาะ
แม่น
อืม
เอ้ยมันนี่บ่มีคนมันนี่อันแม่น ตอนตอนสายนี่เขาจังได้เริ่มยัด
โอ้
โอ้
จ้างจ้างคนมายัดช่วยเนาะ
จ้างคนมายัดสวยว่ะ
แม่น
โอ้
จ้างผู้หนึงเท่าไหร่เป็นมือว่ะเป็น
เป็นปืน
เป็นผืนลายเป็นผืนผืนหนึงเท่าไหร่
โอ้
ได้เป็นปืนเขาคนหนึ่งสองพันห้า
จ้างคน สองพันห้าโอ
อืม้
คืนหนึ่งสองพันห้า
นั่นน่ะ
โอ้
อืม
สองพันห้าร้อยกีบก็เป็นเงินบาทจากจากบาทวะตุก ห้าบาทวะ
เออ
เขายัดนี่
หกบาท
บางมือเขาก็
หกบาท
อืม
ไหลหด
หกบาท
คนหนึ่ง
สอง
เก้าผืน
สองพันละห้าบาท
อืม
อืม
คักเนาะ
อืมค่ะไปทางไหนมา
<laughs> มาแต่ซำเหนือพูนน่ะ
ไป มาแต่ซำเหนือเหรอไปด้านแล้วก็ขึ้นมานี่อีก
อืม
<laughs>
อันนี้มันสร้างมาแต่โรงงานเลยเนาะเอ้ยเนาะขี้อันนี้แมันบ่
เฮ็ดเอาเม็ด
เอาเฮ็ดเอาหมดเลยว่ะ
เอาว่ะ อันนี้นะ
อืม
อันนี้เอามาแต่เวียดมา
โอ
โอ้นำเข้ามาแต่เวียดเนาะ
้สร้างมาแต่เวียด
นั่นน่ะ
ด้านบ่เปิดเนาะ
เออร้านเปิดแต่ว่า
อันนี้แม่นยัดเสื้อยัดผนังเนาะ
พวกบริษัทเขาหั่นน่ะเออ
อืมบริษัทนำเข้าเอา
ยัดเสื้อยัด
มีแต่สินค้าข้ามไปข้ามมาได้
อืม
คนข้ามไปข้ามมาบ่ได้
คนถามไปถามมาบ่ไหล มันอ่านง่าย
เนาะ อ่ะตุกกลับปะบัดนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา
ตอนเวลาสามโมง
ห้าโมงเออสามโมงละ
จะไปซ้ำเหนืออีกวะ
บอกกลับไปนอนเมืองแอด
บ่ นอนอยู่เมืองแอด
<laughs> ขอบใจเด้อกลับก่อน
ทางภาคนั้นมีบ้านอ่ะเด้อเด็ก
ต้องทำงานที่บ้านแคนลวง
มันรั่ว
แคนลวง
แขนล่วง
นั่นแหละ
เป็นบ้านอะไรเป็นบ้านไทยดำว่ะ
ตัวนี้หันบานเท่าลามตัวหันลวงหันบาน บานคนลาว
โอ
อ๋อ
้
แล้วทางเตอพูดเลยแบนบานไทยแดง
เลย
บานอันม่วนต้อนบาน
อู้มีขวข้ามไปเลยเนาะ
มัน มันเพียบานมันแพนะ
มีขวข้ามมามองนี่
เอออันนั้นแม่น เพราะบันเทก็ทั้งตัว
อ่ะ มันแพแล้วเนาะล่ะมันมีขัวขามไปทางทางทางเนอ
ข้างทางข้างโลกมันบันเทคือกัน
อืม
มันแพคือกัน
นั่นแหละ
อ๋อ
อืม
บันเทลาม
บานไทยดำ เลย
ไป
ขอบเจเด้อ
โดยคักเนาะ นี่เดี๋ยวทุกคนบรรยากาศในการเส้นทางที่มาด้านเนาะผู้คนกะนิสัยดีลมดีเฮาถามอย่างเพิ่นกะตอบเนาะให้คำแนะนำเฮา <sighs> มาซำเหนือครั้งนี้ก็คือแบบคุ้มแหง <laughs> เดี๋ยวพวกเรากะสองคนก็สิเดินทางกลับอ่าเมืองแอดเนาะสิไปนอนอยู่หั่นคืนหนึ่งแล้วก็จังค่อยสิเดินทางมื้ออื่นจะเดินทางไปเชียงคอเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็เดินทางไปเชียงคอแล้วก็ไปต่อที่ซบเบาแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเดินทางไปเมืองไซแล้วก็ บ่แน่ใจว่าสิไปซัมเตอร์บ่แต่ว่าได้มาแล้วต้องไปไปเบิ่งไปเบิ่ง <laughs> อ่ะทุกคนคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราให้คลิปต่อไปเด้อติดตามคลิปพวกเราได้เนาะพวกเราจะไปใส่บ๊ายบาย